ตัดกระดูตัดนางเยยิงรถยิงเตอะกันเนาะ
เกือบตี
อ่าณตอนนี้
เออ
พ่อพลายกำลังจะดันรถอีแต๊กแล้วจะไปตัดหญ้ารถสตาร์ทไม่ติดค่ะ โปรดติดตามช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ
เอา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 ตัดกัน เอาเออ
อ้าวจะติดหรือไม่ติด
เอาเนี่ยไม่เกิดมันเรียนจอที่ได้บ่เกิด
เกือบแล้วเมื่อกี้เนี่ยเกือบแล้วน่ะ
เห็นบ่เอา
อ้าวพ่อพลาย
เอา
เอ่อ อ้าวจะติดหรือไม่ติด
เนี่ย
อ้าวพ่อพลาย อ้า
เออ
จะรอดหรือไม่รอด
เออ เฮ้ย มันเกี่ยวกับน้ำมันมันมั้ง
ใช่แบตมันไม่มีเลย
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
มันเคยเป็นนะ
เซ็ตแล้วที่รอหน้าปฏิทิน
ทำยังไงเอ้า ลองดูอีกรอบไหม
เดี๋ยวเอาหัวก่อน
เอาหัวไว้ก่อน
อ่าพ่อพลายจะดันรถติดไหมวันนี้รถจะไปตัดหญ้าสตาร์ทไม่ติด
ได้ยัง
ต้องถึงสักครึ่งชั่วโมง
เอา อี
รถมันน้ำมันแห้งบอก
เออน้ำมันเต็มอยู่
เมื่อวานก็วิ่ง
เมื่อวานตอนนั้นขับไปคนยาอยู่
เมื่อวานก็ขับไปในสวนอยู่
เออเออ
อ่าพ่อพลาย
เออ
อ่าจะติดหรือไม่ติดนะลูกอ่า
เออ เออ ดันเอามันมันมันยกดิ ดันดันดัน
ดันลูกดัน นั่น มาติดล็อกปะ
นะ
ไม่ได้หรอก
มันไม่จะติดแต่มันไม่ติด
นั่นแหละมันเคยเป็นนะเอาเนี่ย
ฮะ
มันเคยมันเคยเป็น เอาเนี่ยลองเปิดเปิดโชคดูปั๊มดูทีอันนั้นมันดูสิ น้ำมันอ่ะอ๋อ แยกแยกดูที่น้ำมันมันไม่ลงอ่ะ เราเชือกดึงมานั้นนั้นเอาเชือกมาดึงกลับคืนแล้ว ลากข้างหน้าดูไหมนั่น เพราะว่าข้างหลังนี่มันมันจะคล้ายๆเอางางายกนะยกตูดรถมันไม่ค่อยถึงดินไง
ใช่ที่นั่นแหละตา
นั่นเอาเชือกนั้นมาเลย
ตาทำไมมันมันมันมืดเถอะตา
มืดแล้วไม่เปิดความสว่างมันอีกเนาะ
ยายไม่รู้เปิดเนาะ อ่ะตาลองเปิดดูดิ
มัดยังไงครับ มัดข้างหลังดึงกลับคืน กดลองยอง ดูใครต่อเอง
อ่า อ่าพ่อพาจะดึงรถติดไหมวันนี้รถจะไปตัดยามาให้พ่อ วันนี้รถสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวตาเดี๋ยว
มันเป็นกับน้ำมันว่ะ ต้องเอาไอ้กุญแจมาแยกแล้ว เพราะว่ามันเคยเป็นอยู่ไหมแบบนี้แหละมันเป็นแล้ว เขามาแยกแยกน้ำมันมันน้ำมันมันไม่ขึ้น
แค่เต้แค่เต้ รถคันเศร้าอยู่เตอะเลยน้องคันเศร้าตัดไปเป็น
กุญแจไปเอาไหมเขาหน่อยยายในกระเป๋านั่นแหละ วันเห็นเป็นไร มันเคยเป็นอยู่ไหม นี่ครับผมมื้อเช้าสตาร์ทบ่ติด ขายพอพายดันไปเนาะมื้อเช้าเนาะ ครับตอนนี้ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วครับ มาอยู่นี่แหละครับ ไปตัดหญ้ามื้อเช้านี่ไปตัดบ้านตะกลางพุ่นเด้ มื้อเช้ารถสตาร์ทบ่ติด บ่ได้เบิ่งครับสายน้ำมันแตกครับพี่น้องสายน้ำมันแตกว่ามันรถสตาร์ทบ่ติด สายน้ำมันแตกน้ำมันบ่มีน้ำมันบ่ลงเนาะ ก็เลย ก็เลย ใส่พ่อพายนะครับเมื่อเช้านี้ก็ใจถึงพึ่งได้พ่อพลายหนุ่มเสกครับพี่ อยู่นี่ครับผม อยู่กับแม่พังสาลิกานะครับ สาลิกาก็มาอยู่นี่ครับ อืม มันนี่บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมัดมือครับ พูนทางผลกับใบบุญด้วยครับพี่น้อง ผล ใบบุญเอ้ย บุญเลย บุญมาเพี้ย ฟังภาษาลาวหูเรื่องบ่มาเพี้ย สวัสดีครับก่อน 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 เย่ บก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 ตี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 บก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 เยื่อเยื่อ เย่ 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 เย่
จ้าสวยๆแบบจ้าสวยๆก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันจะเสียงไหมจ้าสวย
อืม อืม ทำไมมึงเยอะยังจ่อ เต้กีตาอีง่ายบดิงกัด เน่าผู้กัดอ่อนไอผู้ฮอบ เนาะ อืม นี่ครับ ยามมื้อเช้า อืม ได้อยู่เด้อครับมื้อเช้านี่ สาลิกาสวัสดีจ้า สาลิกาสวัสดีจ้าเป็นบ่นี่ พ่อเชกสวัสดีครับสวัสดีครับ ชูงวงด้วย เสียงด้วย อืมสาลิกาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า โอ้ย โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า อืม อืม ครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ นะครับ ที่ เข้ามาชมเข้ามาเม้นนะครับ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญ การงานก็ขอให้ก้าวหน้าการค้าก็ขอให้ก้าวก้าวไกล หวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอาเจ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชูงวงด้วยอ๊บ